สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้มาบ้านน้องพลอยค่ะ ไอ้หยังล่ะผู้เบาเป็นหยังจังห้องตื่นย่านบ่ย่านผู้สาวแล้วนี่โอ้ย โอ้ยพ่อเลือเอ้ยลูกชายเจ้าคือเป็นจังซี่
ละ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 
ย่านสาวบ่นี่ โอ้ ฝนตกฝนตก
ยังค่อยค่อยค่อย
เอ้ยเอ้ย
ตก พอเห็นพ่อกับห้อง
โอ้โหว่าคือใจตาดำโผล่แต่ว่า
กู้เลยเนาะคนกู้นี่
เอาออกจากเนี้ยกอมันไอ้นอนน้ำกันสองคืนเหรอเด้กอมันนี่
เบิ่ง
เออมันไม่ได้หรอก
เฮ้ย มันห้อง
นั่นเลย
ห้องหาแม่ติ
กล้วยกล้วยเดี๋ยวไปกล้วยก่อนมันอ้อยมันบ่ค่อยกินแข็ง
เบิ่งเบิ่งระหว่างอุ้มบุญกับพี่พลอยคนละสี
กำลังเขาออกจากป่า
ดินดินคนละหม่อง
เออดีก็มองสีแดง
<laughs> อ่าอิหยังละนั่นไปได้แนวเล่นเขาละนั่น
งานงาน เอาขาเขาแข้งอีกเหรอ
<laughs>
อ่ะอย่าไปตกหลุมเด้อนั่น
ถอยถอย ผู้เบาจังได้เบิ่งผู้สาวมาย่างวนอยู่ กินเลยเอาเอาให้อิ่มก่อน เอาพอแนวแซ่บแล้ว ว่า ว่าอุ้มบุญย่าง มาพ่อพี่พ่อย่างเลยเด้อเท่านี้เอา ถืออ้อยย่างไปพร้อม
มันใหญ่กว่า
<laughs> อยากเล่นนะ เอ้ย
โอ้ย กินยาลูกกินยางหลาย
สิไปไสล่ะนั่น ฮะ
ตาเลาะเนาะ
เอามีหม่องอยู่เลยเบิ่ง
ไอ้กินกล้วย
เบิ่ง
นั่นยังไงนั่น
จักถังมันอยู่บ่อน
นั่นอุ้ม
เอ้ยเอ้ยมาหยังมาหยังเห็น
เดี๋ยวพอเลือกให้กิน
เห็นแนวกินเห็นแนวกิน
พี่พี่ ถอย มามา
เอา
เออ
เอา
เอ้ย
โอ้กลับบ้านได้บ่ฮอบ่นี่บ่ ย่างพุ่งวันนี้ไปติลากไปติ เขาลือจะได้ให้คักแท้
ท่านเราจะอยู่ว่าท่านค่อยอยู่
<laughs> เฮ้ยจะได้จังหยิบไว้แถอุ้มบุญอ่ะเร็วๆเร็วๆบ่ทันพี่พ่อยเด้อนั่นเบิ่งเบิ่งท่ากิน
เพิ่มเพิ่มนี่
กุลสตรีแห้งท่ากินยำป่วยๆอัน พี่พ่อยเขาจับเอาจับเอาเบิ่งพุ่น
โอ้
กินท่านเขาบ่ เอ้ยลูกสาว มัวแต่ยำคำใหญ่พูดละวะ กินบ่ทันพี่พ่อยเด้อนี่พี่พ่อยกินหมดก่อนเด้อ
น้ำตาไหลเลย
ไปสูบยังยอก
ถือเรื่องอะไร
น้ำออกขายไข่
ฮะไปถือเรื่อง
สงสัยเล่นดินตาน้ำตาไหลเลย
ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทองครับผม
ต้อง ต้องเอายาต้องไปต้องบอกหมอแล้วนี่ขอยา
บ่มียาอยู่
มียาอยู่ติ
เออ
นี่ผู้สาวครับผมมาเล่นน้ำครับนี่ทำกลางสายฝนเลยครับ
ยาสมุนไพรนี่ละ
เอ้ย
นี่ ลูกควายกำลังออกจากป่ามาเพราะท่านได้กินหอดน้ำท่านได้ล่างนี่ครับแดงจริงๆเลยนี่
เอา
ผู้สาวอุ้มบุญครับมาเล่นน้ำครับ
เบิ่งเบิ่งยันยันอุ้มบุญญาติกินเอากินเอา
โอ้กินเก่งครับเลยมึง
บ่ทันเลยผู้สาวกินบ่ทันเลยเบิ่ง
มึง เหลี่ยมเป็นต้องต้องต้องเนี่ย
อะไรแล้วนี่เป็นหยังล่ะน้อยจังได๋สิทันเพิ่น เฮ้ย
โอ้ยงัดใจงัดใจเลย
<laughs> อะไรเร็ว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 สิบ่ทันพี่พลอยได้
น้ำใต้ก็น้องพ้อยครับ ลูกพ้อยนี่ไม่ต้องห่วงเด้อ
พี่พลอย พี่พลอยเบิ่งพี่พลอยฟ้าวแล้ว
นี่ครับดอกไม้มายางสวยเลยครับผู้สาว ได้อยู่กับแม่สองมือครับเอาออกจากกันมือนี้ครับห้องเลยเนี่ย
ผูกด้วยกันเลยนะยามมื้อคืน
ผูกนอนน้ำกันเลยแล้วยังคืนนี่สองคืน
เออ
โอ้
แล้วนะ
ติดแล้ว
วันนี้ที่เอาออกยากนะเลยเอา
ติดติดแห้งนะ
เอาออกมือนี่บ่ให้นอนน้ำกัน
เบิ่ง
ไปใส่มาแน่นี่
อุ้มบุญ อุ้มบุญกินอย่างกุลสตรี
มาบ้านเจ้าตา
โอ้
มาตาบ้านน้องแก้วตาสาวขาเลาะเลาะหาหม่องนั้นหม่องนี้ เฮ้ย
ฝนตกครับจังใดก็โอ้
เอา
การจำศีลคือกันครับ
สามสามลูกเขาอยู่สามลูก
ทำลูกก็อยู่ทำลูก
พูดว่าพายุสามลูก
ไปใส่ไปโอ้โหหอบเลยเอาเอาหอบ
เอา
หอบยางหลายเลยครับลูกค่อยครับ การผู้สาวกินได้เนี่ย
ยันยันอุ้มบุญได้กินน้ำ เบิ่งเจ้าของบ้านจังไดจังกินตะกะแท้น้อเจ้าของบ้านนี่
เอามึงครับ
ไม่แก้
แต่มึงครับกินแล้วเฮ็ดได้เอาเอาบัดนี้เอา
หมดแล้วเอา เริ่มหมดแล้วเริ่ม
ผู้ใด เฮ็ดถือไว้ได้เปรียบไปคุณ หยาดข้ามือเลยบัดนี้เอา เออกินแล้วไปไปไปมันเลยเบิดแล้วเอาผู้สาว เอา เฮ็ดจะได้ลูกค่อยเบิดแล้ว เห็นแต่น้ำมือเขาเหรอเด้อน่ะ
เบิ่งค่ะ เบิ่งบั้นท้ายต่างกันแห้ง
โอ้ดอกไม้อย่างงามเลยว่ะโอ้สี
บั้นท้ายอุ้มบุญบักอย่างใหญ่เลย
คนละคนละสีเลยครับลูกค่อยมัน
บั้นท้ายพี่พลอยแหลมๆคนละสีไปเลย
แน่แน่ มายังนี่
สิไปลักอ้อยอีกแล้ว
งามครับ
เล็บถอย
พี่นะอ้อยหลายอยู่นี่แหม่น้อย
เล็บถอยไป
อืม
ถอยไป
ก้อยอยากแข็งว่ะก้อยมันแข็ง
โอ้ยตัดก็ได้ไปตัดอยู่
บ่บ่ช่วงนี้ก็บ่อยากให้กินปานใดยันอันนี้อ้อยมันมีน้ำอ้อยฝน
ผลมา
พักไว้ก่อนเดี๋ยวอันเช้าฝนจังไปตัด
ผู้สาวมาหาบ่ได้สนใจตัวลูกก้อยนี่ฮะ ถ้าแน่จะไปบ้านคนอื่นมื้อนี้อยู่บ้านเจ้าของนี่บ่ได้สนใจครับ
เบิ่งหุ่นคนละใส่เลย
คนละใส่คนละใส่
<laughs>
คุณผู้บ่าวไว้สั้นละ
มันผู้บ่าวเด้
หุ่นผู้บ่าวกับหุ่นผู้สาว
คือนายแบบเนาะลูกก้อยเนาะ
โอ้ยหนอ
นายแบบครับมัน ค่าข้อเลย
สิมีคนมักบ่น้อหุ่นจังสิ
อึ๊บอืม อืมผู้สาวเริ่มสิเคลียร์แล้วได้บัดนี้ สาวเริ่มเคลียร์แล้วเริ่มจกปากแล้ววันนี้เอาละวันนี้ ให้ผู้สาวกอดเอาบ่ค่อยฮะ อย่างที่หมวกวับผม โอ้บุญกินเป็นตาแซ่บครับ
เฝ้าแห้งย่างพาฝนมาเลยบ่พี่พ่อยนี่น้ำบ่อาบแน่
ถอยตกถอยลูกถอย
กำลังมากำลังมาตกทอเด้อนี่ กลางกับพ่ท่านนี่มาเฮ็ดผลกับเขาพายุกะโอ้ยเลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ โอ้บ่ได้สนใจเลยครับยืนกินอ้อยเซ้ยเลยลูกก้อยครับ มันผู้สาว ผู้สาวกับขั้นบ่
คนละสีเลยคนละสี
ถอยลูกถอยถอย
อันหนึ่งสีดำอันหนึ่งสีแดงเอ้ย
สีดำเด้อยางพาฝนมาครับมัน น้ำตาไหลเป็นหยังก่อนเล่นดินบ่
จักเล่นดินที่จังไดดอกกำลังสังเกตเห็นบ่ทันนะ
อืม
กำลังเห็นมื้อนี้ล่ะ
ดินละ
ผมก็ตา
ดินเข้าตา
ดินกับตา คือของเฮาคือกันล่ะครับเห็นปุ๊บน้ำตาไหลอันนี้ถือว่าไหลธรรมชาติครับลูกก้อยนี่ครับ
เพราะว่า เพราะว่าเล่นดินเด้อยู่บ้านถ้าเล่นจังซี่ก็
ก้อยถือว่าไหลธรรมชาติ
ชอบเอาดินโรยเจ้าของ
ท่านได้กินน้ำท่านได้ล้างน้ำเลย เอาผู้สาวญาติแล้วบัดนี้
ไปล้างหน้าเด้อพี่พ้อยไปล้างหน้าออก
หน้าก็บ่ท่านได้ล้างนี่ก็ผู้สาวแล้วสิไล่กอดเอาบัดนี้เอาเอา
พุ่นเอาเอาเอาเลยเอาเลยจัดการเลยล่ะจัดการเลยคุ้มเลย
เอาเลยเอาเลย นี่ก็ผู้สาวครับสิไล่
เอ้ย
ผู้บ่าวนี่บ่ไล่ยักเทีย ญาติกับผู้สาว ครับเล่นกล้วย
พุ่น
กินกล้วยเพิ่ม กล้วยแบบนี้ มันนี่กำลังให้กินแล้วอ้อย กินน้ำขึ้นกับมือละล่ำสองล่ำอ้อยกินหลาย
กินหลายบ่ได้แล้วย่านคือกันนั่นย่าน
เน้นแต่หญ้าอย่างเดียว
ย่านท้องบ่ดี
เห็นกับแม่เมื่อยว่ามื้อนี้นอนเบิดมื้อเด้อมื้อนี้ มื้อคืนนี้
นอนเว้นนะ
มื้อคืนน่ะเอานอนนำกันบ่นอนเลยมื้อคืนนี่มื้อคืนนี่ล่ะบ่นอนคืนแรกนอนคืนสองยืนเฝ้ากันเบิดคืนเลยมื้อคืน
มองกัน
จักเป็นแนวใดเลยมื้อนี้เลยบ่ให้นอนนำกันเลยแยกเลย
อย่าแม่หนีที่หลัง
จักปกติแม่นอนก่อนเนี่ยนี่มื้อคืนแม่ก็บ่นอน นั่นเขาถอยส้นเหรอเห็นบอลเออนั่นเออนั่นน่ะเออถอยส้นเลยบ่อยาก
อืม
บ่อยากสนใจติฮะ ลูกพ่อยบ่อยากสนใจบ่ผู้สาวถอยส้นเลยน่ะ เอา เริ่มสนใจเขาหรือบอกนะเริ่มแล้วบ่
เบิ่ง
<laughs> ป่านนี้จังทักทายเขาโอ้น่ะเขาเตะเอาน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
ระวังขาหลังอุ้มบุญเด้อ
ขาหลังเขาเฮงเอาไว้ ไม่ห่วงกินเลยครับ เฮ้ย มันเขากับตัวในพ่อยเอ้ย <laughs> ได้แต่กระดูกตัวนี้
ดูไงกูดู
ขายาวเนาะขาต่างกัน
นี่แหละขาครับ
ผู้เบา
เอาไปใส่นอ
ง่าออกแล้วติง่าออกยัง
ไปใส่นอเดี๋ยวบนสูงเร็วสูง
ไปง่ากับมีดเนาะ
เอา
เอาทั้งพุ่นสิเล่นห่วงละพุ่น
สูง เอา สิเล่นห่วงสิ
<laughs>
ห่วงตัวนั้นถ้าตัวใดได้เล่นโอ้ถือใจกับยางรถยนต์โอ้แน่นอนเลย
ยางรถใหญ่นะ
เออ บัวบานนี่ก็เล่นดี โอ้
อันนี้เสบียงเสบียงเสบียงพอวูด
กินกล้วยครับกินกล้วยเลยครับกินกล้วยเลย
บ่กินอะนม นม
บ่เคยกิน
นมเม็ดบ่ฮู้กินติ
เดี๋ยวก็กิน
นะ
นะบ่ฮู้กินครับนม
บ่ฮู้กิน
บ่ฮู้กินบ่ฮู้กิน นั่นเห็นบ่หันมาอ้อยหายจ่อยนั่นผู้สาวกินเบิดก่อนจ่อย
อืม นั่น
เออกินน่ะ
บ่กิน
กินแล้วคำนึง
เอาลองมึงเอา
เอาเนี่ย
ไปกินแล้วติดใจครับบัดนั้นนี่เห็นบ่
แม่นบ่เคยขายถิ่ม
บ่ เห็นบ่ที่แรกกันบ่บ่กินครับนมเม็ดพ่อบ่อูดใส่ปากไปแล้วโอ้ติดใจเลยบัดนี้แข็ง
เอ้ยเอ้ ยเอ้ยขอขอ
แซ่บแล้วบัดนี้
ขอ เฮ้ยเอ้ย
ติดใจเบิดแล้วเบิดแล้ว เห็นบ่ครับที่แรกเพิ่นจับมึงเพิ่นบ่กินครับเอาไปเอามาถูกใจเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยติดใจแล้วเด้อติดใจแล้วเท่านี้เอ้า
อืมโอ้นะพอนมเม็ด
แซ่บมันแซ่บอืมขอแน่ขอแน่แซ่บแซ่บ
กินครับมันแซ่บครับ เคยหิวครับเคยอยากแห้งมึงเออ
หมด หมดเลย กินแล้ว
ไปกินแล้วติดใจเลยล่ะเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล
เมื่อไหร่เมื่อไห้ร่
ว
เมื่อไหร่
ก็ขอบคุณโครงการโคชาอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่
นี่
ขอบคุณ
ตายบัดนั้นนี่เห็นบ่ได้กินละ
น้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
อย่างคนไปคนมาแล้วบัดนี้ครับ เริ่มแล้วครับเริ่ม แอบกินน้ำพออูดแล้วครับติดใจนม
สวัสดีค่ะ